สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวหลงเสน่ห์นะคะ วันนี้นะคะฟุกก็ปรับน้องๆดำด่างชมพูหน่อใหญ่ๆทั้ง4หน่อนะคะ ออกจากอบแล้วค่ะ แล้วก็เปิดเสนอราคาอยู่ในกลุ่มซื้อขายเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ เดี๋ยวฟุกจะแปะลิงก์ไว้ให้พี่ๆนะ เผื่อใครสนใจอยากเสนอราคานะคะ ก็เข้าไปใส่ราคากันได้เลยนะคะ น้องๆพร้อมย้ายบ้านกันละค่ะ ปิดไม่แรงนะคะ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะ น้องๆมีหน่อลูกแล้วด้วยนะ อีกไม่นานก็ทำกำไรให้พี่ๆน้องๆอย่างแน่นอนนะคะ โอเค ตอนนี้มีปิดหลังไมค์ไปแล้ว1ต้นด้วยนะ <laughs> ก็ไปใส่ราคากันนะคะ ใครผ่านมาแล้วอยากจะได้ดำด่างชมพูสวยๆเชื้อดีๆไปประดับอยู่ในบ้านหรือเอาไปตั้งแม่นะ จัดไปเลยนะคะ ถัดมานะคะ เราก็มาดูผลของการรักษารากเน่านะ น้องบุตรมิ้นด่างต้นนี้นะคะ
บุตรมิ้นด่างที่ฟุกรักษารากเน่าไปในวันที่ 4 เดือน 3 นะคะ อันนี้เป็นชิ้นตาที่ฟุกตัดออกมาจาก ก้นนะคะของเง่าของน้องนะคะ เพื่อดูว่าน้องโคนเน่าเง่าเน่าหรือเปล่านะ แล้วฟุกก็ลองเอามา เพาะเอาไว้นะคะ อบเอาไว้กับเพอร์ไลท์ล้วนเลยนะคะเนี่ย เป็นเพอร์ไลท์ล้วนๆ ชื้นๆนะคะ อันนี้ก็ผ่านมา 21 วันแล้วนะคะ น้องก็เริ่มนะคะ แทงหลอดที่2ออกมาแล้วนะ 2 ชิ้นนี้ฟุกก็เป็นได้เป็นมิ้นด่างทั้งคู่นะคะ นี่หลอดใหม่ลายมาเลยนะ แล้วก็เหมือนจะมีต้นอีกต้นนึงงอกขึ้นมาด้วยข้างๆนะคะ เป็นเขี้ยวขึ้นมานะ แล้วก็มีรากแล้วด้วยนะคะ เนี่ยน้องแทงรากสีขาวออกมานะ ตั้งตระหง่านเชียว เดี๋ยวฟุกก็จะต้อง นำน้องลงวัสดุปลูกนะคะ เพราะน้องเริ่มมีรากแล้วเนาะ เราอัปเดตชิ้นตากันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูยอดน้องกันค่ะ ยอดของน้องฟุกชำน้ำไว้นะคะ อันนี้ก็กี่วันแล้วนะ ฟุกมายกยอดเอาทีหลังนะคะ เดี๋ยวฟุกต้องไปนับวันก่อนจำไม่ได้นะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ ชำน้ำเปล่าเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากนะ เปลี่ยนน้ำทุก7วันนะคะ รากน้องนะ รากเดิมน้องนะ ที่ตัดออกมานี่ก็แทงรากฝอยแล้วนะคะ แปลว่ารากเดิมยังใช้ได้นะ แล้วก็แทงรากใหม่ด้วยนะคะ เนี่ยตรงนี้เล็กๆนะ หลอดนะคะ ยังไม่กลางนะ น้องเขาคงจะแบบรวบรวมพลังไปดูแลรากก่อนนะคะ หาอาหารกินก่อนนะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันที่ตอนะคะ อันนี้เป็น 8 วันนะคะ หลังจากที่ฟุกยกยอดไปเนาะ น้องก็แทงเขี้ยวหน่อออกมานะคะ 3 เขี้ยวนะคะ ตอนนี้นะ ยังไม่กางใบเนาะ แต่ก็เป็นเขี้ยวแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าน้องเขาจะพัฒนาการเป็นต้นกันยังไงนะ ตอนนี้คิดนะว่าก็น่าจะรอดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีอาการอะไรให้รู้สึกว่าน้องชะงักไปนะคะ โอเค ไหนๆก็อัปเดตการยกยอดของน้องมิ้นด่างไปแล้วนะคะ ก็จะมาดูการยกยอดของ บุตรเหลืองกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นหน่อนะคะที่ติดมากับ เง่านะคะ กับตอที่ถูกยกยอดไปแล้วที่ฟุกรับมาเนาะ อันนี้ใบใหม่น้องนะคะ โอ้โห ใหญ่มากนะคะ เป็นหน่อที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สีเขากัดสนิมแล้วอย่างนี้น่าจะเข้าพีชนะคะ เพราะว่าใบก่อนหน้าเขาก็เนี่ย เริ่มละ เรามาดูดีกว่านะคะว่าหลังจากที่ยกยอดนะคะ ที่ฟุกรับมานะคะ ทางเจ้าของสวนเขายกยอดไปนะ ฟุกรับมาแต่เง่านะคะ แล้วก็ติดใบเก่ามา4ใบเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงเนาะ หน่อนะคะ ก็แทงนะคะ ยาวออกมาแล้วนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้ก็เปิดใบเลี้ยงแล้วเล็กๆจิ๋วๆนะคะ นี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ นี่นะคะ เปิดใบเลี้ยงแล้วนะคะ จิ๋วๆนี้เนี่ย มันไม่โฟกัสนะ นี่นะคะ อันนี้ก็เหลือลุ้นว่าถ้ากางใบนะคะ กางใบจริงจังแล้ว น้องเขาจะด่างเป็นยังไง จะด่างกันทุกต้นหรือจะด่างหรือไม่ด่างยังไงนะคะ ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นความตื่นเต้นนะ ของการเลี้ยงบุตร ของการเลี้ยงไม้ด่างนะคะ ว่า คนเลี้ยงก็ต้อง ลุ้นว่า เอ้ย จะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นความสนุกเนาะ ต้นนี้ก็เป็นน้องบุตรเหลืองนะคะ น้องใหม่อีกต้นนะคะ ฟุกรับมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ น้องก็จะเป็นบุตรเหลืองที่เข้าชมพูพีชแล้วเนาะ อันนี้ ใบช้ำเนื่องจากการขนส่งนะคะ นี่นะคะ น้องเขาก็เข้าพีชนะ นี่ใบเดิมๆเขาเนี่ย ใบใหม่ล่าสุดค่ะ ก็สีสนิมแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆกัดสีเป็นพีชนะคะ น้องเขาก็มีหน่อแทงออกมาแล้วด้วยนะ นี่2หน่อนะคะ เนี่ยหน่อนี้คือ หน่อขวามือนี่คือแบบ ออกชมพูก้านชมพูมาเลยอะ ก็เดี๋ยวรอกลางใบดูค่ะว่าน้องเขาด่างไหมเนาะ เรามาดูลูกของแม่ทองสุกกันบ้างนะคะ ที่เป็นบุตรเหลืองพีชนะคะ ที่ให้หน่อมาแล้วทั้งหมด4หน่อนะ ตอนนี้น้องหน่อเขาก็กางใบกันหมดแล้วนะคะ มีใบที่2กันหมดแล้วนะคะ ทุกๆหน่อคือ ก็ ด่างดีนะคะ ด่างดีด่างทุกใบเลยนะ เดี๋ยวสัก 3-4 ใบนะคะ เดี๋ยวฟุกก็ว่าจะแยก หน่อออกมา ชำนะคะ นี่อันนี้ใบใหม่ของหน่อ ใบที่2ของหน่อแรกค่ะทุกคนก็คือเข้าพีชแล้วนี่เป็นเส้นกระดูกเส้นสีชมพูมาเลยนะ พื้นเหลือง ค่ะ และอีกหนึ่ง นะคะ ที่เกินความคาดหมายของฟุกก็คือนะ ฟุกอะได้ฝากชิ้นตานะคะ เป็นไม้ชิ้นตาเสน่ห์จันทร์ป่าด่างนะคะ ที่เขารากเน่าเขายุบนะ ฟุกก็ปลงละ ฟุกก็เอาน้องเขาออกมาจากกระถางที่ฟุกอบนะคะ แล้วเอามาฝาก บอนสีต้นนี้เลี้ยงนะคะ เรียกว่าเป็นแม่บุญธรรมแล้วกันนะ ทุกคน ฟุกก็เห็นว่ามันยังเป็นชิ้นและยังไม่ละลายนะ ฟุกก็เลยว่าเอ้ยโยนโยนเอาไว้นะคะ แล้วฟุกมารดน้ำนะ นี่ฟุกก็เจอว่าน้องเขางอกค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็ยังงงว่าอะโหลหนูจ๋า คือตอนที่แม่เนี่ยอบอย่างดีนะคะ อบอย่างดี เปลี่ยนวัสดุปลูกแล้ว เปลี่ยนวัสดุปลูกอีกนะคะ หนูไม่งอก <laughs> หนูตาย หนูสุขีดนะคะ ตอนนี้ค่ะ เอามาฝากแม่บุญธรรมเลี้ยงนะคะ น้องงอกค่ะทุกคน <laughs> ฟุกก็เลยคิดว่าอุ๊ยก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ ให้น้องเขาได้สัก 3-4 ใบ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะย้ายน้องเขาลงกระถางนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอปิดคลิปด้วยน้องหน่อดำด่างชมพูทั้ง 5 หน่อ แล้วก็น้องมาเบิลและน้องจันป่าด่างนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องของฟุกด้วยนะคะ แล้วฟุกก็จะมาอัปเดตนะคะ พัฒนาการน้องๆนะคะ แล้วก็เทคนิคในการดูแลต้นไม้นะคะ ยังไงก็มาแชร์ข้อมูลกันค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ